สวัสดีครับ ชื่อเน็ตนะครับ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเฟรนนะครับ อยู่สาธิตปทุมวันครับ
พี่หนึ่งจะสอนพื้นฐานได้ดีนะครับ แล้วก็ผมเวลาเรียนจากที่โรงเรียนมาอย่างเงี้ย ก็บางทีก็ไม่รู้เรื่องพี่หนึ่งก็มาคอยปรับพื้นฐานให้นะครับ ก็ถือว่าสอนดีมากครับ แล้วก็สอนได้ตรงประเด็นมากๆครับ ที่สอบไปนี่ก็ได้ได้ใช้เกือบทั้งหมดเลยครับ
ครับก็พี่หนึ่งครับก็จะเป็นคนที่สอนแล้วสนุกครับ ก็คือจะเรียนแล้ว enjoy กับการการเรียนการสอนครับ ไม่น่าเบื่อครับ ก็คือจะจะมีเทคนิคการสอนที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยเข้าใจกับเนื้อหาที่มันยากๆครับ เช่นแบบว่าแคลคูลัสอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เราแบบเข้าใจแล้วก็ที่สอนนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงกับการสอบนะครับ ครับก็เฟรนนะครับก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหกครับ เต็มสามร้อยครับ
ก็เน็ตนะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ เต็มสามร้อยครับ ฝากไว้ถึงน้องๆนะครับว่าถ้าเกิดชอบและรักวิศวะจริงๆนะครับ ก็พยายามตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็คือจริงๆแล้วมันไม่ต้องพยายามก็ได้ครับ มันจะออกมาจากจากความรู้สึกเราเองจริงๆอะครับ ว่าแบบเออเราอยากเข้านะ เราต้องสอบให้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็วิศวะนะครับก็จะมีสอบ สาม อย่างนะครับ ก็คือ PAT สาม PAT หนึ่ง แล้วก็ GAT นะครับ ซึ่งก็อยากให้น้องๆนะครับเตรียมเตรียมตัวในเรื่องของวิชาฟิสิกส์นะครับ ก็คือ PAT สามนะครับ แล้วก็พวกความรู้แล้วก็พวกความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยครับในเรื่อง GAT แล้วก็ส่วน PAT หนึ่งสามารถมาเรียนที่ NISIT TUTOR ได้นะครับ ก็พี่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคนสอนเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้สามารถปรับพื้นฐานแล้วก็จะมีทั้งข้อสอบเก่าๆให้เราทำนะครับ ซึ่งก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับ ก็คือให้เตรียมตัวนะครับ แล้วก็อย่างที่พี่เนทบอกนะครับ ก็คือถ้าเรามีความชอบแล้วก็มีความตั้งใจแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ส่วน PAT หนึ่งเนี่ยครับมาเรียนที่นี่ได้นะครับ NISIT TUTOR